คุณเจ๊เหล่ามากนะคะ ที่ให้ที่พักที่หลับที่นอนนะ
แก
แม้แม้ว่าเราจะนอนแค่ชั่วโมงนึง
ชั่วโมงเดียวชั่วโมงเดียว
เออชั่วชั่วโมงเดียวก็ก็ก็พอแล้ว
ทำไม
<laughs> บรรยากาศก็ดีนะ ถึงแม้ว่าน้ำจะท่วมใช่ไหม
อืม
เออแต่ว่าบรรยากาศดีนะคะ
ตอนมาเป็นไงตอนมาเป็นไง
ไม่มีเลย
ไม่มีน้ำเลย
ไม่มีน้ำเลย
แล้วน้ำมาเต็มตอนไหน
โอ้ตอนตอนไหนนะประมาณตีสาม
ตีสามตีสามน้ำล้อมเต็มเลย
เออ กินหมูไม่กินหมูเมา
กลับบ้านไม่ได้ เออ
หมูร้านไหนไม่รู้อ่ะหมูเมา เลยกลับบ้านไม่ได้เนาะ
เลี้ยงหมูย่างน้องๆนะคะเลี้ยงขอบคุณ
อันนี้นะ เนี่ยน้ำขวดเมื่อคืนก็กินน้ำขวดทั้งคืน
อืม
โอ้สนุกครับมาแปลงเจ๊เหล่าทีไรก็เละทุกทีเลยครับผม
นะ มันจะต้องจดจำกันไปนะ
ก็ ใช่ครับ มาบรรยากาศดีครับ ก็หลังจากเป็นผู้ประสบภัยมาสี่ห้าชั่วโมงมีรถกู้ภัยมารับแล้วครับ
จะได้กลับบ้านแล้วเนาะ
ครับ
ความจริงแล้วอยากอยู่ต่อมากเลยค่ะ แต่ว่า
นี่นี่นี่
ธรรมชาติลงโทษนิดหน่อย อยากเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยว
ของไส้ไก่มันดีอย่างนี้นี่เอง
<laughs>
ทำให้เรามีกางเกงเพิ่มอีกหนึ่งตัว นี่น่าสดมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าเล็กมากับน้องหนึ่งแล้วก็น้องโอปอค่ะ น้ำท่วมที่สวนไผ่มีสุข น้องหนึ่งเป็นฝีพาย พามาชมโคกหนองนา ของหมู่เก้าตำบลกระแสน้องหนึ่งพูดอะไรนิดนึง
เขินกล้อง อันนี้เราก็มาพายเรือเล่นนะครับ
พูดดิ ตรงนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยคือ
เดี๋ยว ต้องกลับไปพายก่อนนะคะ
คือกลางบ่อ
ฮัลโหล
ฝีพายน้องหนึ่งพายเรือเป็นนะคะ
เราพายเรือคายักมาก่อน
อ่า น้องเป็น
เราก็เล่นเรือคายักเลยครับไปทางไหน่ครับ
นี
บอกมาเลยเลย
น้องออกจากบ่อไปก่อนนะคะ เพราะว่าป้าเล็กว่ายน้ำไม่เป็น
เอาดูที่
ก็ไม่ป้าเล็กก็ไม่มีชูชีพค่ะ
ไม่ใส่ แล้ว แล้วทำไมถึงอยากมาตรงนี้คะท่าน
ไม่เห็นมันโล่ง
อ๋อโอเคป่ะ
อยากให้อยากให้เห็นสภาพแปลงโคกหนองนาตอนน้ำท่วม
เราก็คิดว่าทุกท่านว่ายน้ำเป็นปอปอไม่ถูก
นี่ค่ะ โอโอปอมีชูชีพ แต่ป้าเล็กค่ะ ไม่มีค่ะ ตอนนี้เราออกจากตรงนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
เราก็คิดว่าพี่เล็กว่ายน้ำเป็นก็เห็นบอกว่ามาตรงนี้สิ
ไม่มันโล่งๆไง
เออแต่สวยนะ
สวยสวยไหมสวยไหม
ความจริงไม่เป็นไรหรอก หญ้าแฝกคือไม่ตายอ่ะ
อุ้ยยาแฝกน้ำท่วมไม่ตาย
คือแบบ
นี่
ไม่ตายอ่ะ อันนี้คือแบบหญ้าแฝกนะคะที่เป็นดอกใช่ไหมใช่ไหมพี่เล็ก
เนี่ยยาแฝกยาแฝก แล้วก็ตัวแมลงเขาก็ไปอาศัยเกาะหนีน้ำ
อุ้ย อันนี้ตรงนี้ลึกปะ
ตรงนี้ก็ก็ไม่ลึกนะ
ไม่ลึกอ่า
ตรงนี้เป็นทางเดินไง ตรงนี้เป็นทางเดิน
อันนี้ทางเดิน
แต่ตรงเนี้ยเป็นคลองไส้ไก่
อุ้ยแล้วมันจะมีน้ำตกตรงนี้จำได้ มันหายไปไหนแล้ว
<laughs> มันโดนน้ำท่วมไปแล้ว
ตรงนี้ไม่ลึกนะคะ ใช่ไหมไม่ลึก
ไม่ลึกไม่ลึกเห็นหญ้าเลยเห็นยอดหญ้าแล้วไง
อืม
เห็นยอดหญ้าแล้ว
อ่า อุ้ย
นี่มะกอกดกมาก ๆ เลยมะกอกน้ำริมโคกหนองนา เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวป้าเล็กน้องหนึ่งแล้วก็น้องโอปอ จะพาทุกคนมาเก็บมะกอกน้ำค่ะ โอ้โออะ
ยืนดีๆนะโอปอใหญ่
อย่ากระโดดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปอ
เดี๋ยว
นี่ดิข้างบนโอปอนี่จะไปตรงนั้นทำไม
เข้ามาไหน
นี่
นี่อะ
เฮ้ยมดมดโอ้ my god
นี่ได้แล้วได้แล้วหนึ่งลูกว้าย
โอปอระวังโอปอจับ
ไหนเนี่ยไหนเนี่ยโอ้ย
แกมบอกแป๊บนึงนะ
หนึ่งหนึ่งพายไปตรงตรงกิ่งนี้เด็
ได้ได้เดี๋ยว
นะนะเนี่ยเนี่ยอะ
ปุ๊บ
มากอกมากอกมากอก
เดี๋ยวเราต้อง เพราะว่าเราเพิ่งเห็นมดเอ้ยโอปอนี่โอปอจับเร็วโอปอยืนแบบ
นี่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  อ้าวปอลุกขึ้นจ้ะอ่าปอเก็บหน่อย
อือหือ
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 อือหือ อือหือ
โอปออย่าเดินสีสัวนะยืนนิ่งๆนะโอเค
อือหือ
พอยัง
ยังมดเลย
มดมดพอยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมดยังไม่หมด
นี่
จริง ๆอะใส่หมวกพี่หนึ่งดีกว่าไหมเนี่ย มันจะ
ไม่เอาอ่ะพี่หนึ่ง
เฮ้ยใส่หมวกอันนี้ดีกว่า ใส่หมวกนี้นี่นี่ปอปอปอเดี๋ยวหนูยกขาหน่อยลูก
ไม่ได้ไม่ได้อืม พี่หนึ่งจะมองไม่เห็นทางถ้าไม่ใส่หมวกอันนี้แสง
หนูหนูใส่หมวกใส่หมวกอะใส่มาในหมวก
โอเค เอ๊ะ
เดี๋ยวไปฝากแม่เปิ้ลหน่อย อืมอ่า ได้แล้วได้แล้วแจ่มเลย
กลับแล้วนะ
อะ ได้แล้วหนึ่งหมวก
ยังไม่พอตั้งเมื่อกี้มีเยอะเลยเนี่ย
ต้นไหน
ตั้งเมื่อกี้ที่พี่หนึ่งจับอะ
นี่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 หนึ่งเนี่ย
นี่ไง นี่
เนี่ย
ใช่ ก็ไม่ให้จับตรงนี้แต่ว่า
เนี่ย ปอจะหยิบถึงไหมเนี่ย หนูหนูเห็นไหมปอ
อืม
เนี่ยเงยหน้าสิอุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษหนูเงยหน้าสิเนี่ย เนี่ย หนูถึงไหมหนูถึงไหมตรงเนี้ย
อืม อืม ปอยยืนนิ่งๆดิ
อะ จับบา
จับปลา
อะหยิบ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ นั่นแหละ เอาเลย เดี๋ยวไปเล็กดึงยอดมัน อะ
มด
เอ้ย เอาปล่อยมือ เอ้าหมดพอ
พอเหอะมด
พอ
อืม
มา
โอ้โหหลังพี่หนึ่งมีแต่มด
อืม
อุ้ยฝากถึงพี่ดึงเลยนะ
อืม
ขอร้อง ฝีพือฝีพายนะ ฝีเพื่อน
ดูแลหน่อย เดี๋ยวกลับไม่ได้
กลับไม่ได้นะ
เดี๋ยวจะตกไปนะ เดี๋ยวไปล้าง เดี๋ยวไปล้างที่แม่เปิ้ล หนูใจเย็น
ไอ้มดไอ้มดไอ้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 ทำไง
เดี๋ยวเราจะกลับไปบนบ้านนะคะ ที่บ้าน ก็จะมีแม่เปิ้ล แม่เปิ้ลรอกินมะกอกน้ำของน้องโอปออยู่นี่น้องโอปอเขาเด็ดเด็ดเด็ดไว้ให้แม่เปิ้ลนี่นี่นี่เก็บเองกับมือเลยเนอะนี่ลูกสวยมาก แต่ตอนนี้ฝีพายเราเจออุปสรรคแล้ว คือแบบเหมือนฝนจะตกมาอีก
นี่นะคะ
ระดับน้ำยังยังน้อยอยู่
อุ๊ย
ก็
ลืมดูไผ่ไว้หน่อย
ที่ที่ห้องน้ำก็จะมีน้ำท่วมที่ระดับนี้ห้องน้ำใช้ไม่ได้แล้วนะคะ เราต้องพาทีมงานไปเข้าห้องน้ำที่ด้านบนสำหรับวันนี้นะคะ แขกที่มาเยี่ยมสวนไผ่มีสุขเนี่ยเซอร์ไพรส์มาก เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีใครบ้าง นั่งรออยู่บนบ้าน ถึงแล้วถึงแล้วนะคะ
เชือกอยู่ฝั่งนู้น
ถึงแล้ว
มาเร็วมาดึงเชือกก่อน
อ่ะ มาดูโฉมหน้าของแขก VIP ของสวนไผ่
มาช่วยน้ำท่วมนะคะมาช่วยเก็บของ
มาช่วยผู้ประสบภัย
มามาแต่เช้าเลยค่ะ มาแต่เช้า
น้องปอเขาเก็บมะกอกมาฝากแม่เปิ้ล
อือหือ
อืมอ่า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 
เพียบเลย
อ่า รับลูกหน่อยใจเย็นนะคะลูก
เดี๋ยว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 
ใจเย็นๆ
ใจเย็นค่ะ
เดี๋ยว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 เหยียบ เออมา
อ่า
เออ
อ่า
อาจะเล็กยังไง
แล้วก็ฝีพายคายักปลาเล็กไม่มีปัญหาปลาเล็กขึ้นได้อยู่แล้ว
ไม่ แล้วทิ้งหนึ่งเลยนะ
หนึ่งดูแลตัวเองได้ หนึ่งว่ายน้ำเป็น หนึ่งบอกทำไมเจเล็กไม่บอกอะว่าว่ายน้ำไม่เป็น ไปจอดอยู่กลางบ่อเลยอะ
ก็ถึงถึงบอกว่าเปิ้ลว่าเอาตรงนั้นมันกลางบ่อนะบอกไม่ต้องห่วงไอ้เปิ้ลลูกแก
นี่
พี่ตังพี่ตังผมสลบแล้วเหรอ
มีชูชีพ ไอ้หนึ่งว่ายน้ำเป็นส่วนไอ้เล็กก็ไม่เป็น
อ่าอ่าอ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวว่าแต่พี่ตังเลยพอเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วคิดถึงเตียงเลยเนี่ย
เอ้ยก็นอนพักก่อนโอ๊ต
ครับ
นี่ฝีพายเรา
เดี๋ยว เดี๋ยวรอสาวๆเขา
หืม
ขายเต็นท์ครับ
ขาเต็นท์ครับ
อ่า มีบริการ
อ่าเก็บ
service ด้วย
เก็บถึงที่ครับ
กางให้ด้วย
กางให้ด้วย เก็บให้ด้วย นี่ บริการดีขนาดนี้
คนนอนก็
แพงเปล่า เอาลืมให้ดูตอนที่มันกลาง อยากรู้ต้องซื้อ
จ้ะ
แต่อันนี้เดี๋ยวต้อง
ดูดิ ดูสภาพเลย เก็บหมดแล้ว ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย อ่ะ มาดูหน้าแขก VIP ของเราดีกว่าทีละคน หัวหน้าใหญ่อะคุย อ่ะ หัวหน้าใหญ่คุย
เออ
เชี่ยวชาญ
อ่ะ หัวหน้าใหญ่คุย
ไม่เราได้ข่าวว่าสวนไผ่มีสุขนะ น้ำท่วมเราก็มากันแต่เช้ามืดเลยนะใช่ไหมน้อง
แต่เช้ามืด
ใช่เช้ามืด
ๆ มาช่วยเก็บของนะ
ตั้งแต่ตีสี่
เออ นะคะ
แล้วแล้วในแก้วอะไรอ่ะ
โกโก้
เหรอโอ้ดูแลสุขภาพ
จ้าโกโก้ ดูแลสุขภาพน่าดู
เขาบอกว่ากิน
ไม่
เฮ้ยจะส่ง
ไม่เหมาะเลยถือแก้วโกโก้นะเจ๊
ฮะฮะไม่เหมาะเลยใช่ไหม
มันมันผิดหรือเปล่าเนี่ย มันผิดหรือเปล่าจริง
นี่นี่ค่ะ
ๆมันต้องไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่อันเนี้ยปกติกินอันนี้ค่ะ
อันนี้หรือเปล่า อ๋อ แม่
ปกติกินแบบนี้
อ๋อแม่เปิ้ลดูแลสุขภาพ
เอา
กินโกโก้อ่ะน้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว
อ๋ออันนี้คือ คือคืออ่ะตาราง
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะ
กลัวร้อนกลัวร้อน
โอ้โห
นี่นะครับ
ร้อนร้อน
โอ้ย
โอ้ย
ครับ
อืมเดือดบรรยากาศดีมาก
นี่ ดีมากเลย เจ๊เหล่าเลี้ยงข้าวด้วยนะวันเนี้ย
แม่พอแม่พอของหนู
อ๋ออันนี้อันนี้น้องอปอของน้องอปอ
อ่ะ ของน้องโอปออ่ะอันนี้ตรงนี้ลูกไปเอาช้อนมาไป
อ่าน้องอปอ
ช้อนลงมาไป
อืมพี่เปิ้ล
เป็นไง เข้มข้นใช่ไหม
อืมฝีมือดีมาก นี่ดูแลสุขภาพค่ะนน้องตาล
น่าจะน่าจะมาเห็นเมื่อคืน
โกโก้ตอนเช้า เนี่ยแขกของสวนไผ่อะ VIP จริง ๆ นะ คือ นะ
เรียบร้อยมาก
นี่
ไม่กล้ากินเลยอะลูก
เดี๋ยว <laughs> อันนี้ อันนี้คือแบบ มามามา คนเนี้ยพิเศษสุด
ตัวนี้พิเศษสุดนะ
มามามา มาเนี่ยเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
วันนี้มาทำไมเนี่ยไหน ไหนเล่าสิ
ใหญ่เจเปิลอสพผู้เชี่ยวชาญก็ก็ชวนมาเยี่ยมเยียนแปลงเจ๊เหลาครับ
อ่า มาเยี่ยมพร้อมกับอะไรเนี่ย
ก็ มาเยี่ยมพร้อมกับน้ำครับ น้ำไหลหลากเลยครับ ตอนแรกจะมามอบกะจะมามอบถุงยางชีพ
นี่
แต่เรามาแย่งเขากินข้าวครับ
แต่ตอนแต่ตอนเนี้ยรอถุงยังชีพแล้วแหละ
ตอนนี้ กลายเป็นผู้ประสบภัยแทนแล้วครับ
นอนหลับดีป่ะ
โอ้ยสบายมากครับ
นะ
ลมเย็นเชียวครับ
นะ บรรยากาศดีดีเนาะ
นอนเพลินดีครับบรรยากาศเพลินๆครับ
นี่มองมองมองด้านข้าง
นี่ครับดูน้ำครับ อืม
นี่ ใครอยากจะมานะอิจฉาโอ๊ตป่ะเนี่ยโอ้ยมานอนด้านข้างมีน้ำ
เมื่อกี้มีสาวพายเรือมาเทียบท่าด้วยนะครับ อืม
สาวคายัก สาวฝีพายคายัก
แล้วก็ร้านร้านจากสวนไผ่ค่ะ
จ้า
พี่เปิ้ล
อ้าว กินเลย
เนี่ย งองแงแล้ว
ได้ไหมยังร้อน
งองแงแล้ว
ไปเนี่ย
อยู่เป่าก่อน
ขนของขึ้นเลยไป
หนึ่งหนึ่งเนี่ย
นี่ เปิดเลย
เปิ้ลมา มา
อ่ะ
ฮะ
ขอบคุณ
อ่ะเปิดเลย
อ๋อ
เปิดเลย เปิดเลยค่ะ
ขอบขอบคุณเจ๊เหล่ามากนะคะ ที่ให้ที่พักที่หลับที่นอนนะ
แกะ
แม้แม้ว่าเราจะนอนแค่ ชั่วโมงนึง
ชั่วโมงเดียวชั่วโมงเดียว
เออชั่วชั่วโมงเดียวก็ก็ก็พอแล้วนะ
ทำไม
บรรยากาศก็ดีนะ ถึงแม้ว่าน้ำจะท่วมใช่ไหมเออแต่ว่าบรรยากาศดีนะคะ
อืม
ตอนมาเป็นไงตอนมาเป็นไง
ไม่มีเลย
ไม่มีน้ำเลย
ไม่มีน้ำเลย
ตอนกลับมีน้ำ
แล้วน้ำมาเต็มตอนไหน
โอ้ตอนตอนไหนนะประมาณตีสาม
ตีสามตีสามน้ำล้อมเต็มเลย
เออ กินหมูไม่กินหมูเมา
กลับบ้านไม่ได้ เออ
หมูร้านไหนไม่รู้อ่ะหมูเมา เลยกลับบ้านไม่ได้เนาะ
เลี้ยงหมูย่างน้องๆนะคะเลี้ยงขอบคุณ
อันนี้นะ เนี่ยน้ำขวดเมื่อคืนก็กินน้ำขวดทั้งคืน
อืม
อืม
ดูตาดิ น้ำขวดเดี๋ยวมันเมา
ไม่ได้นอนไม่ได้นอนไม่ได้นอน
กินน้ำขวดทั้งคืน
อ่าอ่าอ่าปลาเหลา
อ่าสวนไผ่มีสุขนะคะเลี้ยง
เราต้อง
เลี้ยงหมูย่าง ขอบคุณน้องๆเอ่อขอบคุณ
เดี๋ยวให้หนึ่งพูดก่อนนะหนึ่งจะได้กลับ
อ่าขอบคุณน้องๆที่ช่วยงาน ช่วยงานตอนตอนที่เราทำประกวดกันเนาะ
อย่าพูดนาน น้องน้องอยากเข้าห้องน้ำ
อ่าประกวดนวัตกรรม
อุ๊ย
น้องๆมาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีน้ำเลย แล้วก็ตีสามน้ำล้อมเต็มเลยกลับบ้านไม่ได้
มันชอบโอปอว่ะ คือจิบแบบบรรยากาศแบบ
ทุกคนก็นอนท่ามกลางเออท่ามกลางธรรมชาติ
ชิลมากอะ อารมณ์เหมือนจิบตามเขาอะ
อ่ะ
นี
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
่ อ่ะโอ๊ตโอ๊ตรู้สึกยังไงบ้างเนี่ย
โอ้ โอ้สนุกครับ มาแปลงเจ๊เหล่าทีไรก็เละทุกทีเลยครับผม
นะ มันจะต้องจดจำกันไปนะ
ก็ ใช่ครับ มาบรรยากาศดีครับ
นี่
พายเรือได้เลยนะครับ ตอนเนี้ย ก็หลังจากเป็นผู้ประสบภัยมาสี่ห้าชั่วโมงมีรถกู้ภัยมารับแล้วครับ
จะได้กลับบ้านแล้วเนาะ
ครับ
อ่ะน้องหนึ่งฝีพายคายัก อ่ะน้องหนึ่ง
น้องหนึ่งพายเรือเก่ง
ค่ะก็
แหมพายเรือเก่งมาก เหมาะที่จะมาที่นี่
ต้องขอบคุณเจ๊เหลาค่ะ ที่มอบประสบการณ์ดีๆให้ ความจริงแล้วอยากอยู่ต่อมากเลยค่ะ แต่ว่า
นี่นี่นี่
ธรรมชาติลงโทษนิดหน่อย
อ่า
อยากเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ
อยู่ต่อไม่ได้ก็เลยต้องบอกว่าเจ๊เหลาคะ
อันนี้
อันนี้
ทำห้องน้ำลอยฟ้า
อ่ะ จับเออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
มันจะร่วง
อันนี้น้องหนึ่งอยากได้พิเศษ
เดี๋ยวนะ
อ่า
อ่า อยากได้พิเศษ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
มะกอกฝรั่ง
มะกอกฝรั่งมะกอกบกนั่นแหละเออมะกอก
มะกอกฝรั่งนะคะ
มะกอกบกมะกอกบก
ฝรั่ง น้องหนึ่งไม่อยากได้ผักกอก
foreigner มะกอก
เออ
น้ำ
ไปน้องน้องน้องตาลก็กระมิดกระเมียนอีกแล้วนะอ่ะน้อง
ประมาณนั้น อ่า
อ่าน้องตาลน้องตาลนิดนึงนิดนึงอ่ะรู้สึกยัง
ตาล
ขอขอบ
ไงบ้าง
น้ำตาลได้กางเกงใหม่หนึ่งตัว
ก็ขอบคุณ
ขอขอบคุณทุก
เกิดอะไรขึ้น
เออได้ก็ได้กางเกงไปหนึ่งตัวนะคะ น้องตาลได้รู้จักคลองไส้ไก่
เพราะว่าอะไร ของไส้ไก่มันดีอย่างนี้นี่เอง
ทำให้เรามีกางเกงเพิ่มอีกหนึ่งตัว ครั้งหน้าจะมาใหม่
ครั้งหน้ามาใหม่นะเจ๊เหล่า
โอเค
เจเราบอกเจเราบอกพวกมึงอย่ามาอีกเลย
ครั้ง ครั้งหน้า เออ
ครั้งหน้ามาใหม่นะครับ
ครั้งหน้าเราจะต้องมาเรือตอนเนี้ยคือเราอ่ะ
เดี๋ยวเราจะพาน้องๆมาเปิดประสบการณ์ใหม่อีกครั้งนะครับ
คือกลับรถ อืม ตอนเนี้ยรถยังเข้าได้ พี่โอเล่พี่โอเล่สตาร์ทรถรอแล้ว
อ่าสาวๆขึ้นรถ
อ่า ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณที่มาเยี่ยมสวนไผ่มีสุขขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่านั่งได้ไหมได้ไม่ได้ เดี๋ยวเปิดท้ายให้นั่ง
ไม่ได้
รอบนี้ รอบนี้แบบรับน้องแบบเบาๆ รถเข้าได้ รอบหน้ามาเนี่ยเอาเรือมานะ
บอกเข้าไปเก็บเหล้าไว้ก่อนนะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาถอน
เออเออเออเปิ้ล
บอกว่ารองเท้าแยก
แฟงยังอยู่บนนั้นอีกลูกนั้นน่ะ
ฮะ
นู่นน่ะ
อ๋อ
เช้าเนี้ยรอดตายเพราะโคกหนองนามีอาหาร
ใช่
อืมอืมอืม
มีอาหารกินนะ
อ่า
เดี๋ยวพาไปดูหมูกระทะน้องๆ
พอนะไหมเนี่ยพอไหม
พอพอ
นั่งได้ไหมนั่งได้ไหม
นั่งได้นั่งได้
ไม่ได้เดี๋ยวไปส่งอีกคันนึง
อุปกรณ์โอ๊ตอะ
ได้ได้ได้
อืมกีตาร์ได้เล่นมั้งป่ะหนึ่ง
ได้
คือ
อ่า
กีตาร์เนี้ยใช้ไม่ได้อ่ะ เล่นตามเสียงนักร้องไม่ทันอ่ะ คือช้าทีหลังซื้อแบบ
อ่า ครบครบ
ได้แล้ว
โซโล่
ครบ
เหรอ
นะ
สมาชิก
บอกว่าให้ตั้งให้ตั้งตามเสียงคนร้อง
เออ เออ
จะเอาผ้าเปียกมา
เดี๋ยวนะ
โอ้ยก็ไม่เอามา
ไว้ไหนอ่ะไม่รู้ดิขอบคุณทุกคน
โอเค โอเค บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขายาวเล
ไปเลย
ย เดี๋ยวน้องจะลำบากปวดปวดที่สองคนแล้วแล้วเดี๋ยวไปเข้าที่ที่บ้านเจ๊เลยนะถอยตรงไปเลยก็ได้